สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวมะลิวัลย์โพสี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านหนองหวาย อำเภอหนองมะโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ปฏิบัติหน้าที่การสอน สาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1โดยได้ขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานของตำแหน่ง ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการปรับประยุกต์วิธีการ ให้มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนของข้าพเจ้านะคะ ข้อที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองหวาย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กค่ะ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงม.3 นะคะจำนวนนักเรียนแต่ละห้องเรียนจะมีจำนวนน้อยค่ะ เมื่อมีการแข่งขันกีฬาประเภททีม จะมีการ ลงแข่งขันแบบคละชั้นนะคะ ถึงจะครบทีมค่ะ ปัญหาข้อที่ 2 ก็คือชุมชนบ้านหนองหวาย ซึ่งเป็นเขตบริการของโรงเรียนนะคะ มี 2 หมู่บ้านค่ะ คือหมู่บ้านหนองหวาย และหมู่บ้านทุ่งวัวแดงค่ะ ในชุมชนจะมีการแข่งขันกีฬาตามประเพณีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาภายในหรือกีฬาระดับตำบลค่ะ ซึ่งเทศบาลตำบลวังตะเคียนก็จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของชุมชนค่ะ ที่คนในชุมชนจะร่วมใจเข้าแข่งขันนะคะ และนักเรียนทุกคนก็จะต้องร่วมการแข่งขันกับผู้ปกครองค่ะ ส่งทีมเข้าแข่งขันนะคะ และก็อีกกีฬาหนึ่งก็คือกีฬานักเรียนระดับศูนย์ประสานงานทางการศึกษาอำเภอหนองมะโมค่ะ ซึ่งมีโรงเรียนทั้งหมด 13 โรงเรียนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ เมื่อนักเรียนทุกคนนะคะในชั้นม.1 ที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบอยู่นะคะ จะต้องลงเล่นวอลเลย์บอล โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะ เป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมของคนไทยค่ะ และคนในชุมชนก็นิยมเป็นมากๆนะคะ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนวิชาพละค่ะ จึงจะต้องสำรวจทักษะกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียน หลังจากการทดสอบนักเรียนม.1 นะคะ พบว่าการเล่นขั้นพื้นฐานของนักเรียนนะคะ การเล่นลูกสองมือล่างเนี่ย นักเรียนบางคนน่ะยังปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะยังเล่นไม่ชำนาญ แล้วก็ไม่สามารถร่วมทีม ไม่สามารถทำให้ทีมเนี่ยค่ะ มีประสิทธิภาพในการแข่งขันได้ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเล่นรวมทีมกับพี่ม.2 ม.3 หรือเล่นร่วมทีมกับผู้ปกครองในชุมชนที่เขามีอายุมากกว่ามีทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอลมากกว่านะคะ ข้อที่ 4 กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นความหวังของชุมชนนะคะ ทางชุมชนหนองหวายเรามีทีมวอลเลย์บอลของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งก็ ลงทำการแข่งขันในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะเป็นแชมป์ทุกปีค่ะ แล้วก็โรงเรียนบ้านหนองหวายนะคะ ยังมีโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านทักษะกีฬาค่ะ ซึ่งก็ตั้งวัตถุประสงค์ไว้เกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็กีฬาวอลเลย์บอลเช่นกันค่ะ โรงเรียนไม่มีครูพละนะคะ การที่ข้าพเจ้าจะฝึกทักษะนักเรียนได้นั้นนะคะ ข้าพเจ้าจะต้องเรียนรู้ทักษะนั้นๆก่อน เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง ไปพร้อมกับนักเรียนค่ะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะข้าพเจ้าต้องสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกตนเองให้สามารถร่วมทีมในการแข่งขันได้นะคะ จึงเป็นที่มาของแรงบันดาลใจของข้าพเจ้านะคะ ซึ่งได้จัดทำแผนการเรียนรู้เรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่างขึ้นมาค่ะ เพื่อฝึกนักเรียนชั้นม.1 นะคะ ในแผนการสอนนี้นะคะ ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบฝึกทักษะการฝึก พื้นฐานวอลเลย์บอลลูกสองมือล่างขึ้นมา 5 แบบฝึกนะคะ มีขั้นตอนการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมขั้นสร้างแรงบันดาลใจนะคะ นักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวแทนออกมานำเพื่อนอบอุ่นร่างกาย มีการเล่นเกมที่เป็นเกมที่ฝึกทักษะการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจค่ะ เกิดความอยากเรียนรู้กับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานนะคะ ขั้นที่ 2 เป็นขั้นอธิบายและสาธิตค่ะ จะมีการทบทวนความรู้เดิมก็คือทบทวนท่าเล่นลูกสองมือล่างค่ะ ที่ได้ฝึกกันไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงความรู้ที่จะเรียนในคาบเรียนนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นที่ 3 ค่ะ เป็นขั้นฝึกนะคะ การฝึกเนี่ยนะคะ ฝึกทักษะก็จะต้องเป็นการฝึกแบบต่อเนื่อง ฝึกซ้ำๆ ฝึกบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความเคยชินนะคะ โดยที่ข้าพเจ้าได้ออกแบบ กิจกรรม เป็นแบบฝึกทักษะ 5 แบบฝึกค่ะ แบบฝึกที่ 1 คือ เป็นการเล่นลูกสองมือล่างเดี่ยวค่ะ แบบฝึกที่ 2 คือเป็นการฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างคู่กันนะคะ กับเพื่อนนะคะ แบบฝึกที่ 3 คือฝึกทักษะการเล่นโดยที่มีผู้โยนบอลให้ค่ะ แบบฝึกที่ 4 นะคะ เป็นการเคลื่อนที่สไลด์ด้านซ้ายด้านขวานะคะ และแบบฝึกที่ 5 นะคะ เป็นการเคลื่อนที่ กลับหลังแล้วเคลื่อนที่มาด้านหน้า เพื่อพร้อมที่จะเล่นบอลในจังหวะต่อเนื่องต่อไปนะคะลำดับขั้นที่ 4 ในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ คือขั้นการนำความรู้ไปใช้ เมื่อฝึกครบทั้ง 5 แบบฝึกทักษะแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยจะ ใช้ทักษะทั้ง 5 แบบฝึกมารวมกันเล่นลูกสองมือล่าง ในรูปแบบและทิศทางตามที่กำหนดในแผนการสอนค่ะ มีเล่นเดี่ยวเล่นคู่ แล้วก็เล่นกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะเน้นให้ฝึกบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆจนเกิดความเคยชินค่ะ และขั้นที่ 5 นะคะ เป็นขั้นสรุปบทเรียนค่ะ ต้องวัดผลและประเมินผลด้วยนะคะ ซึ่งในการฝึกทักษะวอลเลย์บอลนะคะ มันต้องใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ จึงจะเกิดความชำนาญการ ดังนั้นในคลิปการเรียนการสอนที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอไปนั้น ก็จะมีการสังเกตนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะคะ ขณะทำการเรียนการสอนเพื่อจะเป็นการประเมินผล ในการที่เขา ทำในการที่เขาเรียนอยู่นะคะ ในการฝึกปฏิบัติทั้ง 5 กิจกรรมค่ะ ส่วนการทดสอบนั้นนะคะ ก็จะใช้ชั่วโมงถัดไปใช้นอกเวลาเรียนนะคะ จึงจะจบบทเรียนในการฝึกทักษะค่ะ การติดตามผลการเรียนการสอนตามแผนการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้วัดผลประเมินผลด้วยการติดตามนักเรียน ที่พัฒนาการการฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างของนักเรียนค่ะอย่างใกล้ชิด ทั้งเวลาเรียนที่ข้าพเจ้าสอนอยู่นอกเวลาเรียนอย่างเช่น กิจกรรมชุมนุมค่ะ ช่วงพักกลางวันของนักเรียนนะคะ เวลาหลังเลิกเรียนค่ะ ซึ่งจะมีนักเรียนชั้นอื่นๆ ลงมาเล่นกีฬาด้วยนะคะมีผู้ปกครองเข้ามาร่วมซ้อมกีฬาฝึกกับนักเรียนไปด้วยค่ะ ข้าพเจ้าได้บันทึกผลการสอนหลังแผนการสอนนะคะ บันทึกความก้าวหน้า ปัญหาข้อบกพร่องข้อเสนอแนะต่างๆนะคะนำส่งท่านผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายวิชาการค่ะ และนำผลการฝึกทักษะนั้นนะคะ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูกลุ่มสาระอื่นๆค่ะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียนต่อไปค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่างหรือว่าลูกอันเดอร์ของข้าพเจ้าเนี่ยนะคะการใช้แบบฝึกทักษะทั้ง 5 ที่จัดขึ้นนักเรียนสามารถ ผ่านจุดประสงค์ตามแผนการสอนทุกตัวชี้วัดค่ะ สามารถนำทักษะไปใช้ในการเล่นวอลเลย์บอลทั้งนะระดับกีฬานักเรียนศูนย์ประสานงานทางการศึกษาอำเภอหนองมะโมงค่ะ และกีฬาตำบลวังตะเคียนค่ะ ซึ่งเป็นการเล่นรวมกับผู้ปกครองในชุมชนนะคะ นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองด้วยความมุ่งมั่น เรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ ปรับประยุกต์บูรณาการทักษะต่างๆ ไปใช้ในการร่วมทีมนะคะ จนสามารถได้รับรางวัลในการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับต่างๆ ค่ะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนเอง สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและก็หมู่บ้านนะคะ และทั้งนี้นะคะยังเป็นการสานสัมพันธ์ชุมชนอันดีเยี่ยมนะคะ ถือเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่บรรลุวัตถุประสงค์และตัวชี้วัดอย่างชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ